สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับ วันนี้พีเอฟจะมาพูดถึงเรื่อง สี่ ปัจจัยหลักในการพัฒนาโครงสร้างนะครับทำให้ สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมีโครงสร้างที่ใหญ่โตนะครับผม แล้วก็ดูสวยงามเนาะแรกๆเลยนะครับ ปัจจัยแรกเลยนะฮะคือเรื่อง เล้านะครับโรงเรือนหรือที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่ที่หลับนอนนะครับของสัตว์นะครับที่พักผ่อนนะคือน่าต้องแบบว่ามี ความสะอาดนะครับผมแล้วก็ป้องกันลมนะป้องกันลม ป้องกันลม ป้องกันแมลงนะครับป้องกันฝนในหน้าฝนนะครับต้องการป้องกันความหนาว อากาศหนาวหนาวอย่างเงี้ยในหน้าหนาว ได้ในระดับหนึ่งคือก็ไม่ถึงกับต้องแบบว่า ต้องป้องกันให้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องติดเครื่องปรับอากาศอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> ก็แค่เออฝนตกลงมาก็ไม่เปียกนะฮะ แล้วก็ เวลาลมพัดลมโกกในตอนกลางคืนเนี่ยก็มีอะไรบัง นะบังลมเขาบ้างนะครับไม่ไม่ให้โดนลมโดยตรงนะครับหรือว่า โดนลมก็โดนไม่มากนะครับแล้วก็ความสะอาดนะฮะเราต้องคอย หมั่นดูแล ความสะอาดในร้านนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ไก่ อยู่แบบว่าแออัดแล้วก็หมักหมมอับชื้นนะครับใน ในการที่เขาถ่ายมูลเข้าไว้ข้างในเนาะ ทำให้เขาป่วยได้นะครับเป็นโรคได้ล้าว ล้าวเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ ส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนอาจจะ อาจจะมองเป็นอันดับท้ายๆ นะในการที่จะจะเลี้ยงสัตว์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราได้นำนำสัตว์เข้ามาเลี้ยงแล้วเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย แล้วขาด ขาดล้าวนอนนะครับหรือว่าที่อยู่อาศัยให้เขาเนี่ย เราเราก็จะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะเพราะว่า เขาก็จะไม่มีที่นอนนะ แล้วเราจะแบบเฮ้ยเอามาก่อนแล้วค่อยหาที่นอนที่หลับที่นอนให้เขาอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ใช่นะครับมันก็จะวุ่นวายเนาะ พอสัตว์เข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ย เขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วว่าจะต้องอยู่ตรงไหนอยู่อะไรยังไงอย่างเงี้ย แต่เที่ยวปล่อยให้ไปเดิน กวนรอบบ้านเลยแบบนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ ก็เป็นความลำบากถ้าเกิดเราเรา จะเลี้ยงสัตว์นะจะเอาสัตว์เข้ามาเนี่ย ควรจะทำล้าวก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับทำล้าวเตรียมรอไว้ ถ้าล้าวเสร็จแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็หลักๆแล้วก็ ก็ดู ดูความเหมาะสมเนาะดูความเหมาะสมของเราว่าเราจะจัดแจงล้าวให้ ให้เป็นแบบไหนนะครับผม ครับส่วนตัวโรงเรือนเองเนี่ยก็ มีหลังคากันฝนได้นะครับดู ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนิดนึงนะ มีคอนให้มีที่ให้นอนข้างในนะครับกันแดดกันฝนกันลม นะ อะไรก็เก็บกวาดนะมีน้ำมีท่ากินก็ แล้วก็ เก็บกวาดดูให้เอี่ยมนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีโรคหมักหมมเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็พอเรามีโรงเรือนเสร็จแล้วก็มีบริเวณบริเวณ เขตบริเวณที่ปลอดภัยนะครับที่ให้เขาอยู่นะจะรั้วรอบขอบชิดหรือจะปล่อยกว้างก็ได้นะครับบริเวณที่เลี้ยงเนี่ย นะเราก็ต้องมีบริเวณด้วยนะครับในการเลี้ยง สัตว์เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรา เราไม่มีบริเวณเนี่ย สัตว์เราจะไปรบกวนเพื่อนบ้านได้หรือว่า ศัตรูนะครับทางธรรมชาตินะครับของสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยอาจจะมารบกวนสัตว์เราได้นะครับอาจจะมาก่อ ความวุ่นวายความรำคาญนะครับให้เราแล้วก็ความสูญเสียด้วยเนาะเราก็ควรที่จะมีบริเวณของเรานะครับเลี้ยงไม่ไปวุ่นวายนะครับไม่ไปรบกวนคนอื่นเป็นดีที่สุดนะฮะหลายคนบอกว่าทำไมต้องมีบริเวณด้วยหนึ่งถ้าเกิดเราเรามีมาทุกอย่างแล้วนะเรามีมาทุกอย่างแล้วเรามีโรงเรือน นะครับที่จะเลี้ยงนะฮะแล้วก็พอเรามี สัตว์ที่ที่เราจะเลี้ยงเสร็จแล้ว พอสัตว์เนี่ยมีผลผลิตออกมานะแทนที่สัตว์จะได้เจริญเติบโตก็ไปโดน อาจจะโดนทำร้ายมาบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บมันก็ไม่โตแล้วไก่ อ่ามันก็ไม่โตแล้วใช่ไหมสัตว์ที่เราเลี้ยง หรือว่า ตายอย่างเงี้ยตายก็หมดสิทธิ์เลยไม่ได้ลุ้นแล้วคือตายเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ดูความเจริญเติบโตแล้วคือตายก็ตายไปเลยแบบเนี้ยนะก็มีส่วน ส่วนสำคัญมากๆนะครับผมหลักๆเลยเราก็ต้องมาหนึ่งมีโรงเรือนเสร็จแล้วแล้วก็มีบริเวณที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับผมพอเรามีบริเวณที่จะเลี้ยงสัตว์เสร็จแล้วก็มาดูเรื่องอาหาร นะครับ พอเรื่องอาหารเนี่ยอาหารก็ค่อนข้างที่จะสำคัญในระดับ ระดับหนึ่งนะครับสัตว์เนี่ยต้องกินให้ได้รับ อาหารอย่างเพียงพอให้ได้รับสารอาหารอย่างครบ นะครับครบถ้วนนะครับถึงจะ มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับจะได้โครงสร้างที่ ใหญ่โตนะกระดูกที่ใหญ่เนื้อหนังที่เยอะ นะครับแล้วก็จะตรงตรงตามเป้าหมายที่เราต้องการนะเรื่องอาหารนะครับสำหรับไก่ก็มีความสำคัญ ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ต้องดูด้วยว่าเวลาเราปล่อยไก่เนี่ยนะไก่ที่เราเลี้ยงปล่อยเนี่ยเราปล่อยอยู่ บริเวณยังไงนะครับผมถ้าเกิดเป็นบริเวณที่ ค่อนข้างที่จะมีอาหารสมบูรณ์นะครับหากินตามธรรมชาติได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ จะไม่ค่อย เน้นเรื่องอาหารสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไก่เขาจะหากินได้ทั้งวันอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เขาจะได้รับสารอาหารเพียงจากธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียงพอนะไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีนหรือว่าเรื่องพลังงานอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะถ้าเกิดอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะไปคุ้ยเขี่ยหากินพวกไส้เดือนนะครับพวกปวกพวกตัวด้วงนะครับต่างๆค่อนข้างที่จะได้เยอะเนาะ แล้วก็จะไล่จับพวกตั๊กแตนอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นสถานที่ที่เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเนี่ย นะเรื่องอาหารเนี่ยจะเป็นอะไรที่จะเข้ามามีบทบาทในความสำคัญต่อการ เจริญเติบโตนะ ของโครงสร้างไก่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขังไว้เนี่ยแล้ว บริบริเวณที่กึ่งแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเนี่ย มีอาหารให้เขาหากินน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับหลักๆแล้วว่าอาหารที่จะหากินได้เนี่ย จะมีจำนวนจำกัดเพราะว่าจะหากินได้ช่วงหนึ่งแล้วก็จะหมดแล้ว นะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ ไม่กว้างนักนะครับเราก็ต้องเน้นเรื่องอาหารค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะสูงหน่อย นะควรจะก็น่าจะมีพวก หัวอาหารนะครับเข้ามา มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องผสม หัวอาหารเข้ามาให้เขาได้รับสารอาหารให้พอในการที่จะเอามาขยายโครงสร้างเรื่องกระดูกเรื่อง เนื้อนะฮะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยไก่เขาจะเริ่มเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ คืออาจจะมีอาการขาดสารอาหารนะครับทำให้ รูปร่างแคะแกน อย่างเงี้ยก็จะเสีย เสียโอกาสนะครับ เสียโอกาสเสียเวลาสำหรับไก่เรา ได้นะฮะ เดี๋ยวก็เรื่องอาหารเนี่ยก็ต้องเน้นนิดนึงเนาะแล้วก็ ดูให้เขากินให้อิ่มนะครับดูให้เขากินให้อิ่มคือการโรยอาหารเราก็จะดูได้นะครับว่าไอ้ไก่เขากินอิ่มไหมได้รับอาหารปริมาณเพียงพอไหมจากกระเพาะพักของเขานะไม่ใช่กระเพาะย่อยนะกระเพาะพักก็คือกระเพาะที่อยู่ตรง ระหว่างใต้คอลงมาเนี่ยที่ที่เวลาไก่กินอาหารแล้วมันจะปูดปูดนูนๆออกมาเนี่ยถ้าดูแล้วเต็มกระเพาะ นะครับดูแล้วเต็มกระเพาะ ทุกตัวเนี่ยก็โอเคนะครับถือว่าเพียงพอต่อความต้องการนะครับในการ ได้รับอาหารแต่ละวันเนาะถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเนี่ย นะในตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะ ไม่ต้องให้อาหารได้นะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะไปคุยเขี่ยหากินเองให้เฉพาะตอนเย็นได้แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเนี่ยถ้าเกิดช่วง ช่วงแรกๆเขาอาจจะหากินได้แต่พักหลังๆเนี่ยอาจจะหากินไม่ได้และไม่เพียงพอเพราะบริเวณมันแคบ นะอาหารก็เริ่มหมดเนี่ยเราก็ควรที่จะให้ตอนเช้าอ่ะบ้างนะครับสักนิดนึงนะพอมีติดกระเพาะ นะแล้วก็ตอนเย็นเราก็มาดูอัดให้เต็มกระเพาะนะครับไก่ก็จะจะได้มีความการเจริญเติบโตนะครับและได้รับสารอาหารแบบไม่ขาดเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับหลักสุดท้ายเลย พอเรา ได้ทุกอย่างมาครบหมดแล้วนะครับโรงเรือนสถานที่เลี้ยงอาหารที่เราจัดแจงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าจะเลี้ยงเนี่ยต้องใช้อาหารเท่าไหร่อะไรประมาณไหนนะเราก็ค่อย ไปหาสายพันธุ์เข้ามานะครับสายพันธุ์เนี่ยหามาเป็นอันดับสุดท้ายเลยก็ได้ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดทุกอย่างไม่ครบแล้วเราหาสายพันธุ์เข้ามาก่อนเลยเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคืออาจจะเอาเขาไปไว้ตรงไหนจะเอาเขาไปนอนตรงไหนนะครับพอเขา มีลูกนะครับลูกเขาจะไปวุ่นวายตรงไหนมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาได้นะครับผมคราวนี้พอเราจัดแจงเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วมีโรงเรือนแล้วมีสถานที่เลี้ยงแล้วเรามีอาหารแล้วว่าจะใช้อาหารอะไรเลี้ยงสัตว์พวกนี้เสร็จแล้วเราก็ไปหาสายพันธุ์เข้ามาครับ สายพันธุ์จะหามาจากตรงไหนเอาที่เราชอบนะครับดูที่ ไปติดตามไปดูมาว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็เลือกสายพันธุ์ที่เราต้องการที่จะมาเพาะเลี้ยงนะครับหรือว่าเพาะพัฒนานะครับดูโครงสร้างพ่อและแม่พันธุ์นะครับว่าจะโครงสร้างใหญ่โตแค่ไหนที่เราต้องการต้องการอะไรนะครับคือพ่อต้องการโครงสร้างกระดูกเนื้อหนังนะครับแม่ต้องการดูความใหญ่ความโตความอ้วนสมบูรณ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เอาพ่อกับแม่เข้ามา ทำการเพาะพัฒนาต่อไปนะครับก็จะ ก็จะได้ ในหลักที่เราต้องการเนาะก็ประมาณนี้นะครับในสิ่งที่เรา จัดหามาก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นก็สังเกตดูนะครับ พี เอฟ ก็จะให้ ให้เอา สายพันธุ์เนี่ย มาเป็นอันดับสุดท้ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาสายพันธุ์มาเป็นอันดับแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่มีพื้นที่นะครับยังไม่มีโรงเรือนในการที่จะให้เขาอยู่ในการที่จะให้เขาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะคือปัญหามันจะกลายเป็นสร้างปัญหาให้ตัวเรานะครับหนึ่งถ้าไม่มีไม่มีพื้นที่นะครับ เอามาเนี่ยสร้างปัญหาให้เราแน่นอนนะครับผมไม่มีโรงเรือนไม่มีที่นอนให้เขาเนี่ยสร้างปัญหาให้เราแน่นอนนะครับ แล้วก็จะไปสร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปคุยเคลียร์แล้วถ้าเกิดเพื่อนบ้านเนี่ยเขาดันปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวปลูกอะไรไว้เนี่ยปลูกต้นมงต้นไม้ไว้สวยๆครับสวยงามเนี่ยแล้วสัตว์เราอาจจะเข้าไปทำลายได้นะครับคือไปหาของกินเนี่ยแต่สัตว์เขาก็ไม่รู้ไงว่าเฮ้ยอันนี้ห้ามเข้าอันนี้เข้าได้อะไรประมาณนี้อันนี้ห้ามไปหากินนะเขาไม่รู้หรอกเขารู้ว่าอันนี้กินได้อันนี้กินไม่ได้แค่นั้นเองครับเขาก็จะไปรบกวนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย เผลอๆก็จะไปขึ้นกวนบนบ้านเขาอีกนะครับทุกอย่างนะครับสัตว์ทุกอย่างที่เราต้องการจะเอามาเลี้ยงเนี่ยก็ ประมาณสี่ปัจจัยหลักเนี้ยมันก็ใช้กันได้หมดนะครับผมโรงเรือนสถานที่เลี้ยงอาหารนะครับผมเราค่อยหาสายพันธุ์นะฮะอย่าไปดึงสายพันธุ์มาก่อนเลยแล้วก็มา เดี๋ยวมาไว้ตรงนั้นมาแมะตรงนี้อะไรแบบนี้มันก็ดูเป็นไม่ใช่มืออาชีพนะครับพอไม่ใช่มืออาชีพแล้วมันจะมีปัญหาเข้ามาหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยเราควรจะจัดแจงให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยเอามานะพอปันพอเราจัดแจงทุกอย่างครบเราก็ไปเอาสายพันธุ์เข้ามาคราวนี้เราก็เลือกแล้วเราอยากต้องการเลี้ยงสายพันธุ์อะไรนะครับของใครสายไหนนะฮะแล้วก็โครงสร้างแบบแบบไหนนะครับ ดูตัวพ่อพันธุ์จะเอาโครงสร้างแบบไหนนะครับดูตัวแม่พันธุ์จะเอาโครงสร้างแบบไหนก็เอาเข้ามานะฮะแล้วก็มาเริ่มเพาะพัฒนาก็หลักๆสี่อย่างนี้ก็โอเคแล้วเราก็เริ่มเริ่มเพาะพัฒนาในสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงนั้นๆของเราได้นะครับก็จะทำให้ มันมีอะไรก้าวหน้าขึ้นไปอีกนะครับคราวนี้เขาเรียกว่าระหว่างทางนะครับที่จะไปจนถึงความสำเร็จนะฮะพอเราเตรียมสี่อย่างนี้แล้วเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเราค่อยหาข้อมูลเสริมเข้ามาเรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยต้องดูแลแบบไหนทำอย่างไรอาหารตัวไหนเข้ามากินแล้วดีนะครับยาป้องกันรักษาโรคนะครับว่าว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ พี เอฟ ไปละ บ๊ายบาย